สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับวิธีการหารนะคะ การหารก็วันนี้เราจะหารแค่ตัวหาร1ตัวนะคะ แบบที่การหารที่ไม่มีเศษแล้วก็การหารที่มีเศษนะคะ มาดูข้อแรกเลยการหาร ที่ ไม่มีเศษนะคะ ให้จดไป348นะคะ หารด้วย4นักเรียนเขียนวิธีทำนะคะ นักเรียนเขียนวิธีทำไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งหารนะคะ เครื่องหมายหาร เอาตัวตั้งไว้ด้านใน ตัวหารไว้ด้านนอกนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้น นักเรียนก็มาหารกันเลยนะคะ4 4คูณอะไรได้3นะคะ4คูณอะไรได้3ไม่มีนะคะ เพราะว่าตัวตั้งมันมากกว่าเนาะ ใส่0ลงไป ทีนี้เราจะได้34ใช่ไหมคะ34หาร4หรือนักเรียนท่องแม่4ไปนะคะ4คูณอะไรได้34ท่องไปเลยค่ะ4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36ถ้า36เกินนะคะ เพราะฉะนั้นได้แค่4 8 32แล้วนักเรียนก็ลบกันค่ะ ลบเสร็จ ได้2ลบเสร็จก็ เอาเลข8ลงมานะคะ เอาเลข8ลงมานะ ทีนี้28หาร4ค่ะ นักเรียนท่องแม่4ไปนะคะ4 5 20 4 6 24 4 7 4 7ค่ะ28ค่ะ แล้วนักเรียนก็ลบกัน เหลือ0เห็นไหมคะ ง่ายนะคะ การหาร ไม่ยากเลย แล้วนักเรียนก็ตอบนะคะ ตอบ ตัวนี้ค่ะ ตอบด้านบนค่ะ87นักเรียนอยากทดสอบว่านักเรียนทำถูกไหม นักเรียนก็ตรวจคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบโดย เอาคำตอบที่เราได้นะคะ ไปคูณตัวตั้ง ถ้ามันเท่ากับ เดี๋ยวโทษทีนะคะ เอาคำตอบที่ได้คูณกับตัวหาร ถ้านักเรียนคูณกันแล้วได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่านักเรียนทำถูกนะคะ ไปคูณกันเลยนะคะ87คูณ4นะคะ4 7 28ใส่8ทด2ค่ะ 4 8 32 บวกตัวทด2เป็น 34 เท่ากันเลยนะคะ เท่ากันกับ ตัวตั้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทำถูกนะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นนะคะ ขีดเส้น ทุกครั้ง เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ต้องทำงานให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็จะได้คะแนนนะคะ ถ้าลืมขีด1เส้นก็จะอาจจะโดนหัก1คะแนน ทีนี้เรามาดู การหารที่ มีเศษ หารเสร็จแล้วมันมีเศษนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ดูนะคะ ให้โจทย์ไปเลย4 5 9 หารด้วย5นะคะ วิธีทำ ตั้งโจทย์เลย4 5 9ตัวตั้งตัวหารคือ5นะคะ มาดูนะคะ4ตัวนี้4นะคะ4หาร5ไม่ได้เพราะ5มันมากกว่านะคะเติม0นะต่อไป45หาร5ท่องแม่5ไปเลยนะคะ5 5เท่าไหร่คะ5 9 45เห็นไหมคะ เอาเลข9ลงมานะคะต่อไป5 1เป็น5 5 2เป็น10ถ้าเราเอา2เนี่ย ถ้าเราตอบ2เนี่ยผิดเลยนะคะเพราะว่ามันเกิน9ใช่ไหมคะเราก็จะได้แค่1 5 1เป็น5ลบกัน เหลือ4นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเรา ตอบ91เศษ4นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ขีดเส้น ให้เป็นนิสัยนะคะ ขีดเส้นให้เป็นนิสัยแล้วเราก็ตรวจคำตอบนะคะตรวจคำตอบ น้องกุนซือร้องเพลงนะคะ เอาคำตอบที่เราได้ค่ะ91ไปคูณกับ5ค่ะ91คูณ5 5 1เป็น5นะคะ5 9 45คำตอบยังไม่ถูกนะคะเห็นไหมคะแล้วนักเรียนก็เอาไปบวกกับเศษค่ะบวก4นักเรียนก็จะได้9 5 4นะคะก็เท่ากับตัวตั้งแสดงว่า นักเรียนทำถูกต้องค่ะ นักเรียนทำถูกต้องทำได้ทำถูกต้องนะคะ ง่ายไหมคะการหารยาว นักเรียนมีอะไรสงสัยนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ อยากให้ครูกวางสอนเรื่องไหนนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ให้ครูกวางด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ